ไปเข้าวัดเข้าวากันหน่อยดีกว่าไ
โอ้สาธุ
ดีค่ะ
ปทำบุญไปดูงานบวชคุณผู้ชมครับเป็นงานพิธี
เออ
อุปสมบทหมู่พระสงฆ์5รูปนะครับแต่ว่าหนึ่งในผู้ที่อุปสมบทเป็นไฮไลท์ของงานโอ้โหเป็นเรื่องของปัญหาความสูงกับการที่จะต้องทำการ แตะนี่ทางเข้าของประตูโบสถ์ให้ได้แต่จะทำได้ยังไงไปติดตามดูครับ
ประตูโบสถ์ ค่ะ
นี่เลยครับเขาจัดพิธีอุปสมบทหมู่พระสงฆ์5รูปในครั้งนี้จัดขึ้นที่วัดวังปลิงตำบลเขามีเกียรติอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาโอ้โหพอทำการโกนผมแล้ว
ค่ะ
แม่ทำไมศีรษะเหลืองๆอย่างนั้นทาขมิ้นไง
เอาขมิ้นทา เออ
นี่โอ้โหนี่พ่อนาคอุปสมบทหมู่
พ่อนาคนะ
นี่แหละครับ ช่วงที่โฮหิ้วโฮหิ้วกันก็สนุกสนานนี่แหละบรรยากาศคึกคักนะครับและนี่ช่วงนี้ครับกำลังที่จะเข้าอุปสมบทกันแล้วและที่สำคัญนี่แหละครับขาดไม่ได้เลยช่วงนี้ตามธรรมเนียมต้องเอามือแตะขอบประตูโบสถ์ด้านบน
ค่ะ
โอ
ก็ห้น้าก็สูง140เซนติเมตรเองอะไม่ถึงไงก็ต้องช่วยกันอุ้มขึ้นไป
อา ค่ะ อ๋อ
โอ้โ
ยังไงก็ให้
ให้แตะ
ห
นาคแตะให้ถึง
ถึง
ก็แตะถึงจนได้นะครับเพราะว่าต่างคนต่างช่วยกันคนละไม้คนละมืองานนี้สุดท้ายก็สำเร็จแตะขอบประตูโบสถ์ได้สำเร็จแล้วก็ได้บวชตามที่ตนเองนั้นหวังเอาไว้นะครับ
ค่ะ อืม อนุโมทนาสาธุนะค
สาธุนะ
สาธุนะคร
ะอุปสมบทหั
คะ
บ
มู่เลยช่วงนี้ค่ะ
<laughs> ผมนี่ก็อุปสมบทเหมือนกันอุปสมบทหมู่เหมือนกันตอนที่บวชครั้งแรก
ค่ะอ๋อ ค่ะ
ค่ะ